กูต้องเอารหัสอื่นมายืนโง่ๆดีกว่าวะ เอารหัสที่มันทำอะไรกูไม่ได้อะไปยืนโง่ๆอันนี้มันค่าหัวขึ้นไง700,000เนี่ยไอ้เหี้ยมันคนเห็นนะ อ๋อใช่แล้วก็ บอกไว้ก่อนใครอยากเข้ากิลเด็กกิลมาแล้วมึงเดาซิกิลกูชื่ออะไร
ว่าไง เดาดีไม่น่าจะเดาดีไม่น่า
ลองเดาซิลองเดาซิไม่ยากว่ามึงรู้ว่ามึงรู้อ่ะ
เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เซงอะไรเลย
แต่มึง ไม่เดาไม่รู้เลย
อาจจะเป็นปลาไหมคำว่าปลาหน้าไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
อะไรอ่ะ
ชื่อกิลชื่อว่า The Hope แล้วก็เป็นตาช่องกู
อ๋อมงคล
<laughs>
โอ้ย
The Hope เข้าเปล่าอยากเข้าไหม
แม่งเอ้
ไม่เข้าหน่อยเหรอไม่อยากเข้าเลย
ย
เนี่ยวิ่งวิ่งทำวิ่ง
เอ้ยไม่ชอบเลยโลโก้บนหัวอะ
ต้องถอดหมวกออกไงไอสัตว์ อ๋อ <laughs> โลโก้หัวเหรอ <laughs> สัตว์ถึงเวลาแล้ว
ไปเลยนะ
ยุบแคนไอ้เหี้ยเออกูยุบแล้วไอ้สัตว์
นี่อะ
กูยุบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดทำไม
<laughs> สร้างใหม่ได้เลย
อ๋อเราเดินทาง
สร้างใหม่ได้เลย
ทางเรื่อยๆเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวกูต้องไปเปลี่ยนตัวละครด้วยนัดเอาตัวละครพวกนี้ไปยืนเฉยเด็กมันไม่เชื่อมันจะต้องมีเด็กเปรตสักคนหนึ่งอะที่โจมตีเราเว้ย ไอ้กูมาแล้วนัดมาแล้วโอ้เซิร์ฟนี่ใช้ได้
เออ กระตุก
ไปก่อน เฮ้ยโอ้โหมันชักดาบมาโชว์กูแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอากูแล้วว่ะนัดเออ เฮ้ยเอาว่ะนัดมึงต้องเล่นมันว่ะไอ้เอ้ยเอาว่ะมันฆ่ากูแล้วว่ะนัดไอ้เด็กเปรตนี่ ตัวอาดำหน้า
อ๋ออยู่ที่ไหน
อยู่เกาะลิงนี่แหละ ไหนๆกูวิ่งตามมันอยู่
โอเค
แถวท่าเรือ มันฆ่ากันแล้วเว้ย
<laughs>
เฮ้ยมันบินไปเกาะกลางแล้วนัด อันนี้วิ่งไปตรงเกาะกลางตรงกลางอ่ะ <laughs> ตายปะ เรือมันอยู่นั่น วิ่งวิ่งหาคิดเต็มตัวเลยว่ะไอ้เหี้ยนัด เฮ้ยนัดเพื่อนมึงต้องฆ่ามันให้ได้ด้วย
ตายละ
ไอ้เด็กเป็ด มึง มึงนะมึงเพื่อนกูเก่งกูพึ่งเพื่อน
โอ้โห เมื่อกี้ยังหนีอยู่เลยนะเมื่อกี้ยังโดนมังกรเล่นอยู่เลยนะ
เพื่อนกูเก่งกูดีใจกูจองหองไว้ก่อน มีใคร กวนตีดีไหมไอ้สัตว์ คือเราไม่ได้หาเรื่องนะเว้ยเราก็เดินมากูเดินมาเฉยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยจริงด้วย เจอผลผ้าว่ะมายืนโชว์อยู่ฮาคิเต็มตัวเลย
เริ่มไหนเนี่ย
เซิร์ฟ อ๊ะ มันฆ่ากูแล้วว่ะนัด
โหดไหมโหดไหมโหดแหละ
ไม่รู้ว่ะ มันชื่อว่า F อ๋อ 2.5 ป้าถอย
10เหรอ
2.5 M
อ๋อโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น่ากลัว
ไปผ่านไปผ่านไปผ่าน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 
ไปผ่านไปผ่าน ถือว่ายอมไป เดี๋ยวรอกูโหดก่อนนะมึงรอตบบาดคว่ำเลยสัตว์ เหี้ย นี่เซิร์ฟเก่าปะวะอีกแล้วกูต้องเจอไอ้เหี้ยวายนี่ตลอดเลยสัตว์ ก้าวายอะไรเงี้ย เยอะแยะไปหมดอุ้ย อุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วไอ้นี่ผลแสงไม่เวกมึงมีสิทธิ์เว้ยนัดมึงมีสิทธิ์เว้ย ค่าหัว50,000อุ้ยมันยิงกูว่ะนัด มันยิงกู อุ้ยอุ้ยมันฟันกูนัดเอ็มอะไร
อ๋อ
มาแก๊กอะไรเนี่ยมาแก๊กเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อสมกึกสมแก๊กใช่ไหม
เออสมกึกสมแก๊กอุ้ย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 มันฟันกูมันฟันกูผมไม่สู้คนครับผมไม่สู้คนครับ
โอ้ย คนไหนคนไหน
นี่ไงไอ้หูกระต่ายอ่ะเออไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์ไอ้โง่ตายซะไอ้โง่ <laughs> กูไม่สู้คนแต่เพื่อนกูสู้เว้ย
โอ้ย โอ้ยหัวเราะ
ไอ้โง่เว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาว่ะเปิดแล้วยังคุณเปิดยังไง
อุ้ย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  เฮ้ยนัดเปิดเดี๋ยวกูเดี่ยวกับมันเองนัดเดี๋ยวกูเดี่ยวมันเลย
เอ้ยเอาดิเปิดดิ
เฮ้ยเดี่ยวกันเปิดพี่ดิ มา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 
เออ
เปิดมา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 
เฮ้ยเอาว่ะเปิดมาเปิดมาเลยเปิดมาเลย
มากูรอบวกอยู่นะกูสู้คนเอง
เปิดมาเลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
รออยู่กูรออยู่ไอ้สัตว์
เอาเรื่อง
มึงเปิดมา เดี๋ยวถ้ากูแพ้มึงเล่นแม่งเลยนะนัด มึงเปิดทีวีดิ
ยังไม่เปิดเลย เออ
เปิดทีวีสิ
อ่ะกู ถอยไปก่อนก็ได้ถอยไปก่อนก็ได้อะ
คุณพอใจยังคุณนัทคุณ
ก็มีใครกล้าปะล่ะ
เฮ้ย
เนี่ยพูดอยู่เนี่ยนี่ไม่มีใครมาเลยจริง
เขาไม่ได้ยินไอ้สัตว์มีแค่กูได้ยิน
เนี่ยพิมพ์เลย
อย่า อยากโดนข้าว มึงมันเด็กเหี้ยจริงเรามาตามหาเด็กเหี้ยแต่เด็กเหี้ยอยู่ใกล้นี่เอง
มึงเห็นพระรูปนั้นไหม
เออพารุ่มนั้นทำไม
เป็นพระรูปนั้นที่กำลังกระโดดอยู่นั้นไหม
เออทำไมอ่ะ มึงทำอะไรมัน
จะบอกชะตากรรมต่อไป ของพระรูปนั้น
เนน มึงจะฆ่ามันเหรอ มันไปแล้ว
โอ้มันเดี๋ยวนะมึงกระโดดหรือมึงอะไรเนี่ยมันเร็วจังวะ โอ้โหเร็วเกินเร็วจัด
นี่แหละ ที่มาของ
เนกระโดดเชือก
อันนี้เนนกระโดดเชือกใช่
เนกระโดดเชือก
อันนี้เนนกระโดดเชือกอยู่ เฮ้ยมันอยู่ตรงบัตรอิเล็กโตบัตรอิเล็กโต
ไหนอัพดีเจ้าว่ากระโดดโบกแล้วทีนี้
เนี่ย นี่อยู่ตรงหมัดอิเล็กโตเนี่ย
แมวละมันโดดไกลเกิน
เอาทำไมอ่ะเนี่ยอยู่ตรงหมัดอิเล็กโตเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงน้ำตกเนี่ยตอนเนี้ย เนนกระโดดเชือกกู
มัน
<laughs> ไม่คิดจะทำอะไรมันหน่อยเหรอ
มันไปไหนแล้ว
<laughs> นี่ไงมันอยู่นี่ไง เนนกระโดดเชือกเนี่ย <laughs> โดดเชือกเลยเนี่ย
อยู่ข้างล่างใช่ไหม
มันกลับไปก่อนอีกแล้ว
ตรงไหนนะโอ้มันโดดเร็วจัง
กลับไป ก็มึงช้าไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเนนกระโดดเชือกไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวมันอัพเป็นพระกระโดดกำแพงเมื่อไหร่มึงรู้เรื่องไอ้สัส
<laughs>
เลขั้นอะไรนะ
เจ้าว่ากระโดดโบสถ์
ไอ้สัส เฮ้ยน้องใบเฟิร์นเขาถาม
เราต้อง
1,500 ยังวะ
ฮะ
ใบเฟิร์นถาม 1,500 ยัง
skill 1,500แล้วตอนเนี้ย เวลไม่ถึงหรอก
เออ
skill ไปแล้วเกินแล้วเนี่ยเกิน2,000แล้วตอนนี้
รอตอนไปเจอกับไอ้ตัวนั้นอยู่อ๋อบัฟเฟอร์นะไม่ต้องเจอแล้วเราข้ามขั้นไปแล้วไง ตอนเนี้ย
อ๋อ
เวล5ยังห้าวขนาดนั้นนี่เวลเท่าไหร่นะ
600
600โอ้โหไม่ต้องพูดถึงกับใครก็ได้ตอนนี้บอกเลยแต่ชนะหรือแพ้อีกเรื่องนะ
ไม่รู้ไม่รู้ยิงโดนกันหรือเปล่าไม่รู้
แพ้ชนะอีกเรื่องนะแต่ใครก็ได้ แพ้ชนะอีกเรื่อง สนใจ 2,100 เปล่า เจอมาแล้ว 2,100
โอ้ตบยังกับเด็กแล้วเงี้ย
เออมันอะนะ
โถ <chuckles>
โอ้ย
ของพี่ตาย
นัด ไอ้เหี้ย13 วายมันเด็กเปรตว่ะนัด
กูกำลังไป
13 วาย 350,000 ว่ะนัดมาเล่นมันดิ ไม่แรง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 มากไม่แรงมาก เออเล่นมันเล่นมัน เป็นไงได้ไหมอุ้ย
มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงตัวขาวๆไม่เห็นเหรอเออเออเออเล่นมันมันเด็กเคี้ยฆ่ามันฆ่าไอ้เด็กเคี้ยนี่มันลาดไอ้เคี้ยนี่ด้วยมันลาดไอ้เคี้ยนี่ด้วย นัดมึงฟันไม่โดนมึง skill ไม่โดนนัด อุ้ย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 ระวังระวังระวัง
อืม
มันบิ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 นโลกใหญ่เลยวะ มันตามมึงว่ะ
บินเนี่ยมันถ่วงเวลาได้อะ
เออ แต่ถ้ามึงตีโดนมันจะพังเลยนะมันจะระเบิดเลย เออแตก
ล่วงไปดิ
แตกปะ
ตายตายตาย
<laughs>
เตะอัดหน้าเลยเมื่อกี้อัดหน้ามังกรเลย
เออ มึงฆ่ามันถูกแล้วมันล้าไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้เหี้ยนี่กำลังฟาร์มอยู่แม่งกระโดดมาล้าหมดเลย
โลกนี้ไม่ต้องการคนดีกับเพื่อนเราต้องการคนเหี้ย
เออง่ายคนดี
นี่กูพยายามจะฝึกให้มันเป็นคนแบบ
อ๋อฝึก
เป็นคนที่แบบมีไอ้นี่นะมองโลกที่เปลี่ยนไปนะ
อ๋อคือเหรียญมีสองด้าน เออ
ใช่ใช่
ถ้าจะเอาแต่ด้านดีมาเดี๋ยวมันก็จะโลกสวยไป
คือว่า ให้ เออให้มันแค้นกูไงแล้วมันไปฝึกมันจะได้เก่งขึ้น
อ๋อ
ทีนี้แหละมันก็จะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ นี่คือการฝึกสอนทำให้แบบมีรอยแผลมีบาดแผลในจิตใจ
อ๋อ เออเหมือนซาสึเกะที่แบบว่าพี่ชายฆ่าคนทั้งหมู่บ้านแล้วก็บอกว่าให้ไปแข็งแกร่งขึ้น
อืม เออ
ความจริงบอกดีๆก็ได้นะมันความจริงบอกดีๆก็ได้นะ
จงเครียดแค้นสิ จง จงแค้นได้มากกว่านี้
ความจริง
ตะคง จะจงเครียดแค้นตอนนี้มันมาเดินดูชมนี่อยู่ไงแล้วแบบว่า เกลียดคนพิมพ์ <chuckles>
<laughs>
กำลังบอกว่า <chuckles>
ก็นี่ไงมันเห็นความแข็งแกร่งของมึงไงมันก็เลยเดินมาแล้วก็บอกว่าขอผลหน่อยครับ <laughs> ไอ้สัสก็ผลมันยังไม่แข็งแกร่งไงก็เดินมาอยากแข็งแกร่งก็ขอผลหน่อยครับ <laughs>